สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการ Exclusive Health Talk นะครับทอล์กเรื่องราวดีๆ พูดคุยประเด็นดังๆ ตลอดจนที่เกี่ยวข้องกับสาระสุขภาพต่างๆนะครับวันนี้จะมาพูดคุยกันถึงสิ่งที่เป็นข้อปฏิบัติของประชาชนที่ค่อนข้างหลากหลายและเป็นที่รู้จัก แต่ในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยอาจจะมีการลืมนะครับ นั่นก็คือสุขบัญญัติแห่งชาติ ว่ามีความสำคัญมีความเป็นมาอย่างไร และที่สำคัญตอนนี้ครับระบบบริการสุขภาพมีการเปลี่ยนแปลง มีการถ่ายโอนภารกิจจากกระทรวงสาธารณสุขไปที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นหรืออบต.ตลอดจนอบจ.นะครับทำงานร่วมกันอยู่แล้วอสม.มีความเปลี่ยนแปลงในบทบาทหน้าที่ไหมเปลี่ยนเฉพาะบุคลากรสุขภาพที่กระจายไปอยู่ในภูมิภาคหรือในส่วนที่เป็นอบจ.หรือไม่วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์กันครับ สวัสดีครับท่านครับ สุขบัญญัติมันเกี่ยวข้องกับคนตั้งแต่เกิดจนกระทั่งก่อนถึงแก่กรรมแม้กระทั่งถึงแก่กรรมแล้วก็จะมีความเกี่ยวข้อง แล้วของเราก็จะมีอสม.ดูเหมือนว่ามันจะมีความหลากหลายของการทำงานค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่ประเด็นหลักๆคือสุขบัญญัติแห่งชาติเริ่มกันที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพดูแล10ข้อแต่ละข้อก็จะมีแยกย่อยไปเรื่องการอาบน้ำแปรงฟันเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการสัมสอนทางเพศจนกระทั่งสร้างสำนึกต่อส่วนรวมร่วมพัฒนาสังคมนะครับนี่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับประชาชนทั้งหมดเลย ในแนวทางหรือนโยบายทางด้านสุขบัญญัติแห่งชาติของกรมสนับสนุนสุขภาพสนับสนุนสุขภาพทุกวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับในส่วนของสุขบัญญัติ ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือของประเทศไทยเนี่ย เป้าหมายยังเหมือนเดิม คือคำว่าเป้าหมายนี่คือผลลัพธ์ที่เราอยากได้ในการที่เราออกสุขบัญญัติเพื่อให้ประชาชนรู้ว่า ข้อบัญญัตินี้จะทำให้เขามีสุขภาพดีอันนี้คือเรื่องจำเป็นพื้นฐานมากถือว่าเป็นพื้นฐานของชีวิตคนทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
สุขบัญญัติของเราได้ผลมาแต่ไหนแต่ไรนะครับโรงเรียนมีการนำสุขบัญญัติให้นักเรียน
ครับ
ได้เรียนได้รู้เรามี ครูอนามัยที่โรงเรียนคอยดูแลเรื่องเหล่านี้ให้เราเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเป้าหมายการดำเนินงานสุขบัญญัติเนี่ยณเวลานี้ผมเข้าใจว่าสุขบัญญัติมาร่วมจะ มากกว่าครึ่งทศวรรษ
ครับ
ครึ่งศตวรรษนะ
ครับ
มากกว่า50ปีแล้วเพราะผมก็ปีนี้58 59 ผมก็ตั้งแต่เรียนหนังสือป.1
ครับ
เมื่อ50ปีที่แล้วก็รู้ว่าสุขบัญญัติคืออะไร
ครับเอาท่านถึง58 19แล้ว
ถึงแล้วครับ
ไม่ถึง
เดี๋ยวอีกปีหน้าผมก็เกษียณแล้วนะครับคราวนี้
เอาละครับ
เราต้องมาดูว่าสุขบัญญัติเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไป พฤติกรรมของมนุษย์หรือของเราเองเนี่ยด้วยการเรียนรู้จากรอบด้านเนี่ยมันทำให้บางเรื่องเป็นเรื่องพื้นฐานชีวิตซึ่งจำไปแล้วนะครับ
อืม
ถ้าเราไปดูอย่างญี่ปุ่นเนี่ยสุขบัญญัติของเขาเขาเหลือไม่หลายข้อเพราะว่าเขาเจริญแล้วของเราก็เช่นกันครับแต่ว่าเรายังคงเป้าหมายหลักเรื่องส่งเสริมออกกำลังกายเรื่องการรักษาความสะอาดร่างกายเรื่องไม่ไปเกี่ยวข้องยาเสพติดพวกนี้นะครับ
ครับ อืม ครับครับ ครับ
คือบัญญัติทางด้านเสริมเรื่องด้านบวกกับลดทางด้านลบลงไปนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำอันตัวใดบ้างที่เป็นปัญหาสุขภาพมันสุขบัญญัติเนี่ยมันจะยึดโยงกับปัญหาสุขภาพของประเทศไทยณเวลานี้ปัญหาสุขภาพของเราคือเรื่องโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
ครับ ครับ
เบาหวานความดัน ไขมันสูงหลอดเลือดสมองล้วนแล้วจากเกิดจากพฤติกรรมสุขภาพในการบริโภค
ครับ
การป่วยเกิดจากการกินแทบทั้งนั้นนะครับเรากินอะไรเข้าไปเราก็ไม่รู้
ครับ
แล้วโลกยุคปัจจุบันเนี่ยการกินเราไม่ได้ประกอบอาหารเองเราไม่ได้ปลูกผักเองเราไม่ได้เลี้ยงสัตว์เอง
ครับ หรือซื้อสำเร็จรูป
แต่เรากินจากระบบฟาร์มซึ่งเกษตรระบบฟาร์มเนี่ย
ครับ
มันก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องเราก็ไม่รู้เรากินสิ่งที่เรามันเป็นไปตามธรรมชาติไหม
ครับ
หรือระบบฟาร์มมีการตัดแต่งไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นพืชเพื่อให้ได้สายพันธุ์ที่ดีที่สุดแต่สายพันธุ์ที่ดีที่สุดก็ทำให้เกิดโรคได้เช่นกันนะครับเราต้องมองแบบนี้ให้กว้างก่อน
ครับ ครับ อืม
เราจะต้องรับรู้ว่าสุขบัญญัติเนี่ย เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมสุขภาพทั้งนั้นรวมถึงการเจ็บป่วยที่เป็นอุบัติเหตุก็เกิดจากพฤติกรรมในการไม่ระมัดระวังเช่นกันเพราะเนี่ยเราอาจจะมาทำให้มันแคบลงและสโคปในเรื่องที่จำเป็น
ครับ
สุขบัญญัติผมคิดว่าการ ให้คนรู้ตอนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยไม่น่าจะได้ผลเท่ากับการปลูกฝังในเด็กนะครับ ไปประเทศญี่ปุ่นเด็กญี่ปุ่น เขาเรียนรู้ตั้งแต่
ปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเลย
ปลูกฝังตั้งแต่เด็กนั้นสิ่งที่เราต้องลงผมคิดว่าเราลงไปที่ศูนย์เด็กเล็ก
ครับ
ซึ่งเป็นปฐมบทในการที่เด็กจะ จำได้
ครับ
นะครับที่ศูนย์เด็กเล็กเรามีแปรงสีฟันให้เรา
ครับ
มีแก้วมีถ้วยสำหรับแปรงฟันให้เด็กแล้วเราก็มีเรื่องของนมเสริมในเด็กให้ทานนะครับนั้นพฤติกรรมต่างๆมันถูกสอนที่นั่นนั้นคิดว่าสุขบัญญัติเนี่ยเราต้องเริ่มเล่นตั้งแต่เด็กเล็กๆแล้วก็ จับเกาะติดมาจนถึงวัยรุ่นเพราะว่าพอถึงวัยรุ่นเนี่ยจะมีเรื่องยาเสพติดกับอุบัติเหตุ2เรื่องถูกไหมครับที่เป็น
ครับ
พฤติกรรมที่จะเสริมให้เขาเนี่ยเสียชีวิตหรือพิการก่อนวัยอันควร อันในเรื่องของสุขบัญญัติแห่งชาติเองยังต้องปรากฏอยู่แต่ผมคิดว่าสมัยนี้เนี่ยเราต้องอัปเดต
อืม
แล้วก็เป็นช่วงที่มีโซเชียลมันไปไกล
ครับ
e สุขบัญญัติคือเรื่องที่สำคัญนะครับเราต้องออก
อืม
e สุขบัญญัตินั้นเราเองเนี่ยในฐานะของกรมที่ดูแลเรื่องสุขบัญญัติเนี่ย
ครับ
เรามีตัวช่วยเยอะนะ มียูทูบเบอร์มีสื่อมีคนที่ตั้งตัวเป็นเจ้าสำนัก
มีสื่อเยอะ ครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆในโซเชียลมีเดียต่างๆเราขายสินค้าให้อินฟลูเอนเซอร์
ครับ ครับ
ง่ายกว่าที่เราจะสร้างตัวเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เราทำหน้าที่เชื่อมโยงอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเข้ามาในแพลตฟอร์มเรา
ครับ
คลิกปุ๊บเข้ามาในกรมสนับสนุนถ้าเป็นเรื่องสุขภาพอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำเรื่องสุขภาพจะปรากฏอยู่ในแพลตฟอร์มเราชาวบ้านสามารถที่จะแท็กไปหาได้
อืม โอ้ครับน่าสนใจมาก
อันนี้คือเรื่องง่ายมากนะ
ครับ
เขาเองเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์รายไหนที่เก่งเราก็แชร์ information ให้เขาเนี่ยไหมครับเราสามารถที่จะดีลกับอินฟลูเอนเซอร์ผมคิดว่าเราดีลกับประชาชนก็คือเรื่องหนึ่งอันนั้นคือเรื่องที่เราดีลแต่การดีลกับอินฟลูเอนเซอร์คือเรื่องที่สำคัญมากกว่าเพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนเนี่ยพูดคำเดียวคนจำแต่อย่างดร.จุ๊บหรือผมพูดเนี่ยผมพูด10
ครับ ครับ ครับอืม ครับ
ทีเขายังไม่จำเลย
ครับ
แต่อินฟลูเอนเซอร์บางคนเนี่ยแค่อ้าปาก
ครับ
คนก็จำแล้วนึกออกไหมครับ
เพราะเขาดังอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วไหมครับ
เขารู้อยู่แล้วงั้น
ครับ
เราเอาข้อเท็จจริงเนี่ยไปให้อินฟลูเอนเซอร์ทำงานอันนี้คือเรื่องสุขบัญญัติยุคใหม่ว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสารเราทำเองมันไม่ได้หรอกเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เขาฟังคนรุ่นใหม่
ครับ ครับ ครับ
นะเราเอาคนรุ่นเก่าไปให้เด็กรุ่นใหม่ฟังเขาก็ไม่ดู เห็นหน้าเขาก็ปิดช่องมาแล้วนะครับต้องเข้าใจนะอันนี้ข้อเท็จจริงคือเห็นหน้าเขาบอกลุงคนนี้ใครเนี่ย
ครับ จะสร้างยากมากเพราะกว่าจะสร้างตัวตนตัวเองก่อน
จะแค่ เห็นหน้าเขาก็ไม่รับแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้งั้นอินฟลูเอนเซอร์ใหม่ๆเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นยูทูบเบอร์
<laughs> ครับ ครับ
เก่งๆวัยรุ่นด้วยกันเนี่ยเขาสื่อสารด้วยภาษาเขาเนี่ยแต่เราเอา
ครับ
message ของเราไปให้เขา
ครับ
นะครับต้องทำใหม่นะ
ครับ
อันนี้ครับ
คือด้วยวิธีการทำงานแล้วก็สิ่งที่เป็นสุขบัญญัตินะครับเป็นความรู้ซึ่งอาจจะไม่ลึกพื้นๆแต่กว้าง คราวนี้ เราดูแลอยู่โดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับแต่พอมีข่าวหรือมีวิธีการในการกระจายอำนาจไปที่การถ่ายโอน สถานีอนามัยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต.ไปอย่างเงี้ยครับมันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับกับการทำงานของแม้กระทั่งอสม.เองหรือบุคลากรสุขภาพครับท่านอธิบดีครับ
คือถ้าเอาเรื่องของการกระจายอำนาจกับเรื่องของ สุขบัญญัติมาโยงใส่กันเนาะ
ครับ ครับ
การกระจายอำนาจเนี่ย รัฐเนี่ยเองมีรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี 2540ฉบับที่แล้วมาเนาะ
ครับครับ ครับ
ฉบับ 60 นี่คือฉบับ 20 ปีหลังมาเนี่ย
ครับ
การกระจายอำนาจเป็นเรื่องหนึ่งที่รัฐคิดว่า พื้นที่เองสามารถที่จะรับรู้ปัญหาและแก้ปัญหาในระดับพื้นที่ได้
ครับ
แล้วรัฐเองก็โยนหรือว่าจัดสรรงบประมาณหรือทรัพยากรให้กับท้องถิ่นพอสมควร
ครับ
อันในการกระจายอำนาจเนี่ยเรื่องหนึ่งคือการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไปสู่อบจ.
อ๋อ
ซึ่งในรอบที่แล้วมาเนี่ยเรามีการกระจายไป 3,263 แห่ง
ครับ
ในปี 2566 ก็คือเมื่อ 1 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับผม
บุคลากรของเราโอนไปทั้งหมด 20,000 กว่าคน
อืม
จากที่เรามีทั้งกระทรวงเนี่ยประมาณสัก 380,000 คน
ครับ
นะครับไป 20,000 กว่าคนใน 3,000 กว่ารพสต.ที่เรามีอยู่ทั้งหมด 9,600 กว่าแห่ง
ครับ
นะครับปี 67 ก็จะถ่ายโอนอยู่ประมาณ 1,000 กว่าแห่ง
ครับอืม
รวมแล้วเนี่ยจะไปประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง
ครับ
45-46% ได้ที่ไปอยู่ที่ท้องถิ่น คราวนี้เวลาโอนไปท้องถิ่นแล้วเนี่ยสิ่งที่รัฐจัดให้เพิ่มก็คือปกติรพสตอยู่กับเราไม่ได้งบประมาณในงบดำเนินงานหรืองบที่จะไป ทำงานแต่พอโอนไปเนี่ยถ้าขนาดเล็กรัฐบาลจัดสรรให้
ครับ
400,000 ขนาดกลางให้ 650,000 ขนาดใหญ่ให้1 ล้าน เดิมทีเราไม่เคยได้เงินก้อนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือทรัพยากร
เป็นข้อได้เปรียบ
เป็นข้อได้เปรียบ
ครับ
อันนั้นเวลาที่เจ้าหน้าที่รพสตเราโอนไปเนี่ยเขาก็จะมีเงินก้อนนี้ในการทำงาน คราวนี้ถามว่าดีตรงไหน
อ๋อ
เวลากรมจะดิวเราก็ดิวกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพราะว่าอันนั้นเป็นผู้บังคับบัญชาตรงของรพสตเรื่องที่เราอยากทำเราก็ต้องเปลี่ยนเป้าหมาย
ครับ ครับ ครับ
เดิมทีเราก็ดิวกับทางสป.สำนักงานปลัด
ครับ ครับ
อันนั้นรัฐต่อรัฐอยู่ในกระทรวงเดียวกันง่ายเขารู้เรื่องเราแต่ไหนแต่ไรเขาก็ทำได้เท่าที่เคยทำเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แต่หลังจากนี้แล้วเนี่ยเมื่อมีผู้เล่นใหม่มีคนที่มีอำนาจใหม่มีทรัพยากรในมือที่เพียงพอเนี่ยเราเล่นกับเขาได้
ครับ
งั้นกรมเองจะต้องขายของให้กับอบจ.
อ่า
เดิมที49แห่งปีนี้เพิ่มอีกก็น่าจะประมาณ50หรือ60แห่ง
ครับ ครับ
ซึ่งเราเองเราต้องคุยกับเขาเป็นกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
Health Literacy ถ้าจะลงภาคสนามหรือภาคพื้นปฏิบัติเนี่ยอบจ.จะเป็นหน่วยหลักที่จะช่วยเรานะครับผมคิดว่าเราเองเราต้องมีลูกค้าเป็นอบจ.เพราะอบจ.ดูแลระดับปฐมภูมิแล้วอสม.ก็อยู่ทำงานเสิร์ฟให้กับงานของปฐมภูมิที่นั่น
อ๋อ อืม
อสม.เองต้องเรียนว่า ยังเป็น อาสาสมัครแต่ไม่ใช่ลูกจ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นอสม.ไม่ได้ขึ้นกับใครแต่เป็นคนของประเทศ
อืม
เป็นคนของประชาชนที่อาสาที่จะทำเรื่องสุขภาพให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็เป็นกรมที่มีภารกิจที่ต้องดูแลอสม.ก็คือต้องพัฒนาอสม.
ครับ
แล้วก็ต้องดูแลเรื่องขวัญกำลังใจอสม.เพราะในการตั้งงบประมาณเป็นค่าป่วยการที่จะให้อสม.ใช้เงินก้อนนี้ซึ่งมันไม่ได้มากมายเนี่ยในการที่จะ ส่งงานให้เราไปดูแลประชาชนเนี่ยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพยังดูแลอยู่เช่นเดิมนะครับอสม.
อาจจะประหยัดได้อีกนะครับ
ไม่ได้ไปขึ้นอยู่กับที่ไหนเลยนะครับ
ครับเป็นเป้าหมายที่คือต่างคนต่างชนะ win-win situation เลย
ได้ด้วยกันทั้งคู่ครับ
ได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่า content อยู่ที่เราเรื่องข้อความรู้อยู่ที่เราแต่การบริหารจัดการอบตเราได้เครือข่ายใหม่ด้วยซ้ำไปในการทำงานร่วมกัน
ครับ ถูกครับถูกครับ
นะครับเพราะเดิมก็คือคุยกันภายในกระทรวงก็ทำอย่างที่กระทรวงเคยทำแต่ท่านมองว่า มันสามารถกระจายไปที่อบตได้ด้วยและผลเท่าที่ผ่านมานี่มีกระแสในด้านดีหรือไม่ดีอย่างไรไหมครับ
คือการถ่ายโอนมันคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับครับ
คือสำหรับประชาชนผมคิดว่าได้ไม่น้อยกว่าเดิมแน่นอน
ครับ
ยังไงก็ได้เท่าเดิมขั้นต่ำคือได้เท่าที่กระทรวงสาธารณสุขเคยทำให้การรับบริการปฐมภูมิก็เป็นโรคที่ไม่ยากมากนักเจ้าหน้าที่ชุดเดิมทำได้เหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะครับส่วนที่ ส่วนที่เจ้าหน้าที่เองอาจจะมีไม่สมหวังและสมหวังนะก็คือมีการคาดหวังว่าจะได้โน่นนั่นนี่เพิ่มในเรื่องของเจ้าหน้าที่เป็นเรื่องสตาฟเนาะอีกเรื่องหนึ่งเราไม่พูดถึงเราพูดถึงว่าประชาชนได้เนี่ยผมว่าในอนาคตจะต้องได้มากกว่าเดิมอย่างที่ผมบอกว่าเขามีงบอย่างน้อยๆปีละ
ครับครับ ครับ ใช่
400,000 เนี่ย
ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นงบสำหรับให้รพสต.ได้ทำงานแล้วได้ประสานงานกับอสม.ในการทำหลายเรื่องในอนาคตยังไงก็ต้องมีแผนงานแต่ว่าในห่วงแรกเนี่ยในการสร้างบ้านใหม่เนี่ยก็ต้องจำเป็นว่าอบจ.ยังไม่มีโครงสร้างที่จะรองรับได้ดีเท่าที่ควรแต่สักระยะหนึ่งเขาก็จะไม่ต่างกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ครับ ครับ ครับ
ที่ดูแลเฉพาะรพสต.อย่างเดียวงานเขามีหน้าเดียวไงครับ
ครับ
แต่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยดูแลรพสต.ดูแลโรงพยาบาลชุมชนแล้วก็ดูแลโรงพยาบาลจังหวัดซึ่งมันงานมันหลายชั้น
ครับ
แล้วก็การที่จะกำกับงานได้ดีก็ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร
ครับ
แต่ผมมองว่าถ้าเรายกให้อบจ.ไปเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสามารถที่จะทำงานปฐมภูมิให้เราได้ดีแน่นอนครับ
ครับเมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีความซับซ้อนความวุ่นวายแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราทำไปได้สักพักหนึ่งมันจะมีความร่วมไม้ร่วมมือที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวทำให้หลายๆคนที่ดูรายการนี้อยู่นะครับอาจจะอุ่นใจขึ้นมาได้บ้างเพราะว่าในระยะยาวเนี่ยเกิดผลดีแน่นอนและมีงบประมาณในการทำงานเพิ่มมากขึ้นด้วยกลับมาที่สุขบัญญัติครับว่า ประชาชนที่ ทำงานหรืออยู่ในประเทศนี้ ยังมีความจำเป็นต้องปฏิบัติตามสุขบัญญัติไหมครับเพราะว่าเมื่อสักครู่เราพูดถึงมุมมองของการปฏิบัติงานว่ามันจะมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนไอ้คนตัวคนปฏิบัติเองเนี่ยผมอยากจะให้ท่านอธิบดีฝากถึงประชาชนว่าจำเป็นอยู่ไหม <laughs> ครับ
ครับสุขบัญญัติคือเรื่องจำเป็นกับชีวิตนะครับมันเป็นสุขนิสัยเนาะเมื่อเรารู้ว่าสุขบัญญัติคืออะไรเนี่ยเราก็สร้างสุขนิสัย คือนิสัยที่ทำให้เราเป็นสุขนะครับมีสองมิติคือกายกับใจเนาะอันในส่วนของสุขของกายเนี่ยก็คือการที่มีร่างกายสะอาด แล้วก็เจริญเติบโตสมวัยนะครับอันนี้คือเรื่องที่จำเป็นเพราะสุขบัญญัติเราเขียนเอาไว้เพื่อให้คนเนี่ยเติบโตสมวัยแล้วก็มีร่างกายสะอาดไม่แพร่เชื้อโรคแล้วก็ไม่รับเชื้อโรคจากที่อื่น แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยให้มีจิตใจที่เข้มแข็งเป็นการเสริมทางด้านใจด้วยเพราะฉะนั้นสุขบัญญัติเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องพื้นฐานของชีวิตนะครับทุกคนต้องมีสุขนิสัยเพื่อให้สุขบัญญัตินั้นเนี่ย เข้าไปอยู่ในตัวเองให้ได้นั้นสุขนิสัยก็คือ health literacy เนาะ
ครับ
นะครับถ้าแปลอีกด้านหนึ่งก็คือ เป็นเหมือนกับความรอบรู้ทางด้านสุขภาพแต่ของเราเองเนี่ยถ้ามีสุขบัญญัติต้องมีสุขนิสัย
ครับ
นะครับก็คือนิสัยที่ทำให้เป็นสุขได้
และพฤติกรรมดีๆก็จะตามมา
ก็จะตามมาครับ
ครับผมนี่เป็นสิ่งที่พวกเรา กังวลแล้วก็เราทำร่วมกันมาตลอดนะครับกระทรวงสาธารณสุขตั้งมาก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับแต่จะให้บุคลากรสุขภาพทำอย่างเดียวก็คงไม่ได้เราต้องเริ่มที่ตัวเราเองนะครับเอาเหมือนกับที่เขาบอกว่าเริ่มที่แม่แก้ที่พ่อก่อที่ลูกปลูกข้าราชการไหว้วานเอกชนนิมนต์พระสงฆ์เสริมส่งจากนักการเมืองหนุนเนื่องจากรัฐบาลอีกทีนี่คือสิ่งที่เราพยายามจะผลักดันให้มันเกิดขึ้นวันนี้ต้องขอบคุณอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์เป็นอย่างสูงครับเวลาของทางรายการหมดลงแล้วนะครับเรื่องดีๆเดี๋ยวถ้ามีประเด็นน่าสนใจเราจะขออนุญาตเรียนเชิญและเรียนสัมภาษณ์ท่านอธิบดี อีกหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ รอบเพราะท่านจะอยู่กับเราอีกนานพอสมควรนะครับ ขอบคุณครับสำหรับ Exclusive Health Talk ในการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดี